โอเคครับอันนี้ด่านอะไรครับเนี่ยอ่านไม่ทัน
เนี่ยเฮ
ด่านอะไรเอ่ย
ผมว่าเอ้ยตัวอะไรวะ
ร้านเก็บของเก่า
น่าจะ
ลานเก็บของเก่า
ตัวเกาหลีนะ
เกาหลีเหรอครับโอป้านี่หว่า เฮ้ยแล้วใครยืนนิ่งๆอ่ะ
คิดว่า นะเพราะว่า
ใครยืนนิ่งๆ
ตัวใหญ่ ไม่ชอบตัวนี้เลย
ปั่นไฟดีครับ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนยืนนิ่ง
ไหนอ่ะ
เป๊ปเป๊ปเป๊ปอยู่ในเนี้ย
อยู่วะน่ะ
เออ
ก็เกิดมาก็อย่าลืมนะครับ
เฮ้ยไมเคิลไมเคิล
เอ้ย
อยู่
ยิดเค
เกาหลีก็เฮียแล้วไมเคิล
อย่าลืมปั่นไฟครับ
ไมเคิลไมเคิล
เฮ้ย
เฮ้ยเจอใครอยู่บ้านเล็กเรานะ เกาหลีก็เฮียแล้วข้างหน้าเขาเลย
ไม่เจอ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 
อยู่บ้านเล็กตอนเนี้ยไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันแฉลบมองมาฝั่งพี่นิดนึง
เฮ้ย เห็นผมปะวะ
เออ
กระทืบกระทืบเครื่อง
ให้เป๊ปให้เป๊ปแอบอับตู้
ตอนนี้
ไม่ มันมาแล้วพี่มันอยู่นั่นน่ะ
เอ่อ
ระวังนะ
มันหามันหามันหา
พี่แบงค์ระวังนะ
มันเปิดตู้แป๊บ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 มันเปิดตู้นะมันเปิดตู้นะระวังนะ
อย่าอยู่หน้าประตู
แป๊บมันเปิดตู้นะระวังนะ
มาแล้วนะ ฝั่งซ้ายผม
ที่ผายที่ผายมาก็มาดิครับ
เอ้ย
เรียบร้อยดูดไอ้แป๊บอุ้ยดูดแป๊บ <laughs> เอาเหี้ยใครอยู่ ไอ้เหี้ยอยู่กันเต็มเลยอ่ะ
เหี้ย
อยู่กันทำไมเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยว มันไปบ้านเล็กมันไปหน้าบ้านเล็กไปกลางแมปไปกลางแมปไปกลางแมป
มันตามเป๊ะ
เขากำมือเขาแบบ
มันตามเป๊ะไม่ได้หรอ
มันไม่รู้ตามใครอ่ะ
เอ้ยมันกระทืบเครื่องไม่เสร็จด้วยนะตอนแรกมันมากระทืบทีหลัง
ตามเป๊ะ
เอ๊ะ
เสียงนี้ทุกคนจะน่าจะจำได้นะเป็นเสียงใคร เรียบร้อยหนึ่งจั๊ว
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
หาไม้เป๊ปหาไม้
ไม่ได้ มันหามาไม่ได้ หนู
เฮ้ยไอ้ปังปังอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห
ไม้ปะน่ะไม้ปะน่ะ เฮ้ยระวังมันดูดนะปัง
ไม้ไม้
มันไม่ทัน
ไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้โห
ไม่ได้แล้วต้องไปปั่นที่อื่นบ้างแล้ว ตรงนี้อันตรายแล้ว
เฮ้ย เสียงเกี้ยวกาดนี่มันอะไรกัน แล้วมันวนเพื่ออะไรวะน่ะ
เดี๋ยวตอนตัดคลิปนี่จะใส่ซาวให้ฮาๆเลยค่ะดู <laughs> เฮ้ยมันดูดใครวะน่ะ เอาว่ะกวักมือเรียกด้วย
ไม่รู้ เอ้ยเอาเว้ย
เขาเป้าอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ว่าไม่พอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มัน ขั้นสามตลอดเวลาปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่มั่นใจ
เออ
ชี้ไปก่อนก็ได้พี่ผม
อ้อไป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 
พี่แบงค์พี่แบงค์
โอ้ย เรียบร้อยล้มสอง
หมดทาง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 
ฉีกไปยาวๆเลยแป๊บฉีกไปยาว เฮ้ยหายละ ถูกปะ เดี๋ยวผม
ยัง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 
ยังไงดีวะเนี่ย
อยู่ในบ้านเล็ก อยู่ในบ้านเล็กเดี๋ยวผมฉีกไปไกลๆให้เอ้ยไม่ได้ว่ะพี่ผมต้องลงมาแล้วว่ะไม่งั้นโดนเอ้ยไม่มันได้อยู่
โอ้
เอ้ย
สวยพี่เอาแบงค์ขึ้นพอดีเอ้ยแบงค์อยู่เฉยๆดิ เอ้ยไม่ใช่แป๊บโอ้
ไม่ เป๊ปเป๊ปกูแตก
เรียบร้อย
ไม่ได้ว่ะเร็วเกินเอ้ยช้าเกิน
โอ้โห
มันหันไปทางนู้นอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปเลยไม่ไปเลย
เฮ้ยหมายแล้วพี่
ไม่ไปเลย
เฮ้ยมันยกมีดมาแล้วมันบังระจันแล้ว
วิ่ง อะไรอยู่อะไรอยู่อะไรอยู่
มาทึบเครื่องทึบเครื่องทึบเครื่องปั่นต่อปั่นต่อ
เฮ้ยมันเป้าวิ่งอะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยเอาโอเค
เฮ้ยมันยังไม่ดูดพี่มันไม่ดูดพี่
อยู่กับผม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  อยู่กับผมมันดูดผมอยู่
มันหันหลังมันหันหลังมองหันหลังมอง
ดูดลมผม
แป๊บแป๊บใจเย็นนะเดี๋ยวพี่ช่วย
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่องแรงกระทืบเครื่องแรง
เอ้ยมันกลับมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอะไร
เว็บแตก
อีกแล้ว
ของมึงวันนี้
เว็บแตกเว็บแตกเฮ้ยต้องกันว่ะ โอ้เก็บแย่แล้วว่ะ
มันตามเตป่ะ
ไอสัตว์เอ้ยมันกระทืบซะหมดเลย
มี จริง
ใช่ เว็บล้มไม้ได้ป่ะเจอไม้ล้มเลย
<laughs> ไมเคิลบอกกูเจอแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ความรักกูอยู่ที่นี่นี่เอง
พี่มา ไปด้วย
เป๊ป
<laughs> หาไม้หาไม้
โอเค
เนี่ยข้างหลัง
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปังมาแล้วปังไอ้ปังห้องมาแล้ว
เป๊ปเป๊ปเป๊ป
<laughs> โอ้นี่เขาบล็อกกันอย่างนั้นเลยเหรอนั่นน่ะ ดูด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 
ไม่ดูไม่ดูดูดเปล่าไม่ดูเหรอไม่ดูหรอมั้ง
ดูด ดูดมันดูดมันดูดเป็นระยะระยะ
อ๋อโอเค ไปวิ่งมาก่อน เป๊ปโดนว่ะเป๊ปชิบหายละล้ม
ภารกิจพิชิตน้องเป๊ป <laughs>
ถ้าลมโล่งๆนะลมโล่งๆ เฮ้ย เอาจริงอะ
ไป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 
โทเทมตรงนี้หนึ่งอัน
เอาแหละเชื่อแป๊บ
โอ้ยโอ้ยใจมันได้จริงว่ะมันจะเอาอ่ะ
เอาไปอย่างเดียวอะ
เป๊ปนอนโล่งๆนอนโล่งๆถ้าล้มนอนโล่ง
เอ้ยมันอุ้มแบงค์มันอุ้มแบงค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป๊ป
อะไร
อ้อไม่อ้อว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ป่ะ
ไม่เอ้ย มานี่ดิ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 
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ดูดผม มันไปหา พี่แบงค์
เติมไปอ่ะ
เออดูดผมอีกแล้ว
พี่โป้แตะหน่อยแตะไม่ได้ละไม่ทัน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 
ไม่ได้แล้วไม่ได้ ไม่เอ้ย
เฮ้ยเฟสสองเพื่อใครวะเนี่ย หืม น้องเปปเปอร์
ที่รักของฉัน
กระโดด
ฮ่า ฮ่า
This is the my dear
ไปเครื่องไปเครื่องไปเครื่อง
มาหากูอะดิ
ไม่มีเครื่องที่แบบเดินไปวะเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังไป
กูไปแล้วซื้อไปดิ เฮ้ยมีกั้นหน้าต่าง
ผม ว่ากลับแน่
มีทึบเครื่องแรง
ๆไปดีกว่า
สอง perk เลยนะสอง perk เลยนะอีก perk หนึ่งพี่ไม่รู้ โอเคเดินกลับไปแล้วอยู่บ้านใหญ่
เขาอยู่ไหนอ่ะ
หาพี่อยู่
เอา เฮ้ยพี่แบงค์ระวังล้มสวย ผมไปปั่นเครื่องแล้ว แล้วเครื่องไหนหมดเนี่ย
บ้านใหญ่พี่ปั่นอยู่ซ้ายบ้านใหญ่หนึ่งเครื่อง
งั้นผมปั่นหลังบ้านเล็กเลย
แบงค์พี่ปั่นอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาเลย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 
พี่แบงค์ไม่แทงหลังอยู่ใช่ปะโอ้ยมีปั่นมี
ไอ้เหี้ยมันข้ามหน้าต่างไวจังวะ
บัตรลัดก็
คนตีนแน่เลยอ่ะ
ไปฉายผมหมดปะวะ
โอเคได้อีกก๊อกหนึ่ง
ที่นี่มัน ไม่ได้ว่ะ สวย วาบแสงสว่างสว่างเลยสว่าง แสบตาเลย
เสียวอย่างเดียวตอนเสียวตอนแบงค์แทงไม่โดนเนี่ย
เดี๋ยวผม
พี่ปั่นนะพี่ปั่นฟรีอยู่
เอาเลยพี่
จู้กันไปจู้กันไป โทเทมตรงนี้หนึ่งอันจำไว้นะครับ เผื่อมีโนวัน
มาเล่นยังวะไม่รู้อะไม่มั่นใจไปดีกว่า
มาแบงค์พี่ฮิวให้
ตรงนี้เล่นยังอะตรงนี้เล่นยังอะ โหไม่น่ามาตรงนี้เลยโอ้โหแย่ละ
แบงค์ตรงนี้โทเทมหนึ่งอันนะจำไว้นะ
มีก็น่าโอ้โหที่ผายละ
เพราะว่าพี่คิดว่าน่าจะเหลืออีก perk หนึ่งอ่ะก็คือโนวันนั่นเอง
อุ๊บหุยทันสวย
แบงค์ปั่นบ้านใหญ่แบงค์
อยู่กับผม
ปั่นเลยพี่
มาเล็กอยู่กับผม โอ้ยที่ผายละไม่มีไม้ว่ะ
โอ้โห
ไม่มีไม้
เหี้ย หนังสดเว้ยเห็นเขาจุกอยู่ตรงนู้นเลยอะแม่งจอแม่งสว่างจัด
โหวิ่งผิดทางว่ะ
โอ้จอมันโอ้ยเหี้ยมันเดินไวจัดเลยอะอุ้ยเหี้ยเอ
มัน้
ย
มาวันอะอย่างนี้แหละ
มันมีหันมามองด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่มันเช็คนิดหน่อย
กั้นหน้าต่าง
ดูผม
60 60แล้วเปล่า
ได้พี่เอาเลย ว้าที่ผ่านแล้วเข้าตู้ Nope. เข้าตู้
โอ้ยโอ้ยสวยสวย
เข้าตู้
เรียบร้อย
แก
เสร็จพอดีว่ะ
โคตรมันเลยว่ะ
เฮ้ยประตู โอ้โหประตูไอ้เหี้ยประตูจังไรจัดเลย
ตูแตก ไปประตูไปประตูไปประตูใกล้ผม มันข้ามหน้าต่าง
พี่แบบ พี่เปิดประตูฝั่งนี้บ้านใหญ่ฝั่งซ้าย
มัน เฮ้ยพี่แบงค์มันเห็นพี่นั่นน่ะหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีแมวอยู่
เห็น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 
เห็นดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
โหจะ
ดูแล้ว
เอาปังออกไปยังไงวะเนี่ย
โอ้ยดูจัดเลยผมว่ามันเฝ้าผมแน่เลยว่ะผมมันน่าจะดูแบบใกล้ๆเกมแล้ว
มาหาพี่มาหาพี่
ออกเลยก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะสร้างสามมาซะเปล่า
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่ อยู่กับพี่นะไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ครับผม ไม่มีไม้แล้วตรงนี้เออมีไม้นี่หว่าไม่เห็นมองไม่เห็นได้ไงวะมันกลับมาผม
โอเคโอเคโอเค อย่าลืมนะประตูฝั่งนี้99แล้วฝั่งที่พี่เปิดอะปังเห็นใช่ปะ
ได้ ผมเดินตรงเลย
มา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 
ไม่ว่ะตามพี่แบงค์ว่ะ
พี่โป้เปิดยัง
รอเปิดรอเปิด
พี่แบงค์โดนหน้าต่างสวย
โอ้ยโนวันอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เอ้ยไม่มีไฟฉายแล้วด้วยแย่ละ
ไปไปไปออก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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วออกออกออก
พี่ต้องออกอ่ะ
ผมก่อน
เฮ้ยไม่ทัน ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมเร็ว ก่อน
มันเดินไวจัดเลย แบงค์จำโทเทมที่พี่บอกได้ปะซ้ายมืออ่ะ
แย่แล้วว่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อืม
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ติดเครื่องนะโทเทมตรงที่พี่แขวนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงซ้าย
ว่าไงพี่
อาจจะเป็นไปได้ ตรง
พี่ระวัง มันไล่พี่เดี๋ยวผมไปช่วยเอง พี่วิ่งออกได้เลย
อ้อแล้วอ้ออ้ออ้อเขาอ้อเขาอ้อ
ไปไปไปพี่มีแทงหลัง เฮ้ยระวังระวังดักมันดักดักปัง
เดี๋ยวแล้ว
โอเคไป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  เป็นไงล่ะโอ้โห
วันนี้นี่มึงเนี่ยวันนี้ดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย timing ดีจัดอะ
ต้องโดนอ้อต้องโดนอ้อซะแล้ว
แบบ timing ยังจัดเลยเมื่อกี้ไอ้ Borrowed Time ก็จะหมดแล้วอีกนิดนึงอะ
รอดเฉยเลย
โอเค โอ้โห no one จริงด้วย ก็ โอเคก็
เขาเรียกว่าอ้อ
ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับถ้าอยากจะเข้ามาร่วมสนุกกันหรือว่าอยากจะมาเล่นด้วยก็เม้นมาใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันเนาะสนุกด้วยกันนะยังไงก็ติดเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย